สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งซาวโปรนครปฐมนะครับ วันนี้ลูกค้าส่งคอร์ส DriveRack สองหกศูนย์ มาให้เราจูนนะครับ จูนเป็นระบบ สอง ทางส่งไปชุมพรนะครับ เครื่องนี้อันนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตีห้ากว่านะครับ วันนี้รีบตื่นมาทำงานเพราะว่าเดี๋ยวทำไม่ทัน ก็เรียบร้อยไปฟังกันครับ
ฟ้ากว้า
เนียนๆครับ
ง
ไม่ต้องถามนะครับว่ารุ่นนี้ราคาเท่าไหร่
เดียว
ของผมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ผมมีขายคือ DriveRack พี เอ สอง นะครับ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะครับ
ช่วยบอกล่วงหน้าสักห้าหกปี
อ่ะนะครับ
ถ้าน้องไม่ม
ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เอามาแทนตัวนี้
ี
เพราะตัวเนี้ยมันเลิกผลิตไปแล้ว
เมตตาปราณีพี่
มันไม่มีสิ่ง มันไม่มีอะไรจะผลิตแล้ว แต่บางเจ้าก็ยังหาขายมาได้ ผมก็ยังงงว่าเขาหามาได้ยังไง
เพ้อฝัน
เพราะว่าทางที่ผมสั่งมันไม่มีอะไรไปแล้วนะครับ ตั้ง สองสาม ปีแล้วอะ
นางแก้
ตอนนี้ก็เลยเอาตัวนี้มาทำแทนนะครับ
วประจำดวง
เสียงไม่ต้องแตกต่างกัน ไม่ต้องกลัวถ้าหนึ่งซาวโปรเอามาแล้ว
ช่วยบอกล่วงหน้าสักห้าหก
รับรองว่าแจ๋วจริงนะครับ กิ้งๆแบบนี้ถ้าคุณอยากได้นะครับ เห็นเบอร์โทรข้างล่างไหมครับ
เลิก
หลายๆคนถามว่า
ถึง
เบอร์โทรอะไรครับ ก็วิ่งอยู่ข้างล่างนะครับวิ่งอยู่ทุกวันเนี่ยก็ยังไม่เห็นนะครับ
ใส
แล้วก็พิกัดร้านนะครับ ก็ Google ครับหนึ่งซาวโปนครปฐมครับ แต่ถ้าจะมาติดต่อมาล่วงหน้านะครับ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยอยู่ร้านนะครับ
เยื่อใย
ภารกิจเยอะมากอ่ะสำหรับคลิปนี้ลูกค้าสบายใจได้ของคุณปกติดี
ตัวนัก
เพลงกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็จูนให้เรียบร้อยแล้ว
วัน
ใครอยากได้นะครับ ตอนนี้เหลือแต่ตัวบนนะครับ ราคาพิเศษ
วันน้องชิงช่างกลัวน้ำตา
มีไม่กี่ตัวแล้วก็หมดใช้งานง่ายก็คือเสียบจาก mix เข้านี่เคี่ยวนี่ไปเข้า power จบเลย หรือใครอยากจะได้ อี คิว เพิ่มเรามีหลายรุ่นนะครับ
อกหักปวด
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้
กินเหล้าเมาไม้นอน
นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบเครื่องเสียงเสียงดีๆ
ช้ำตรมสวง
กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณติดตามทั้งทาง YouTube
ล่วงหน้า
Facebook TikTok นะครับ ถ้าคุณจะติดต่อผมง่ายๆเลย Facebook หนึ่งซาวโปแล้วก็เว้นวรรคนครปฐมเว้นวรรคเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ก็จะมีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งแสน คนนั่นคือเพจของผมนะครับ โทรมามีแค่สองเบอร์นี้นะครับ เบอร์อื่นไม่ใช่นะครับ
ก่อน
ประมาณนี้ครับ แนะนำให้โทรดีที่สุด เพราะการที่เราโทรคุยกันเนี่ย มันจะแก้ไขได้ตรงจุดกว่าที่จะคุณจะมานั่งพิมพ์ บางทีคุณพิมพ์มาลอยๆ ผมไม่ตอบกลับเพราะอะไร ผมก็ไม่รู้จะตอบอะไร เพราะมันมันลอยๆมา มันเหมือนคำถามที่มันเหวี่ยงแห ผมก็เลยจะไม่ตอบ แต่ถ้าเราคุยกันเราจะเข้าใจ อ๋อ เหมือนเป็นปัญหาตรงนี้หรืออยากได้อะไรอย่างนี้ อันเนี้ยแก้ไขตรงจุดกว่า ส่วนใหญ่ผมเลย บางเรื่องที่คุณไม่เห็นผมตอบ เพราะผมไม่รู้จะตอบอะไรจริงๆนะครับ หรือบางครั้งตอบไปแล้วคุณก็งง เพราะคุณก็ไม่ได้มีความรู้ คุณก็นึกภาพไม่ออกนะครับ อ่ะ ส่งงานเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
บอกล่วงหน้า